สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทั้งช่องอ้ายเซียงวิทย์เขยสุรินทร์ มื้อนี้อ้ายเซียงวิทย์กะสิ พาเพื่อนๆมา อัปเดตการขายน้ำอ้อยครับผม ซึ่งการขายน้ำอ้อยนี่ก็คือเป็นการ เปลี่ยนจุดขายใหม่ครับผม เดี๋ยวจุดขายหม่องใดเดี๋ยวกะสิ นำเสนอกับเพื่อนๆ ให้รับชมต่อไปครับ นี่ครับสิพามาชมจุดขายน้ำอ้อยจุดใหม่ เป็นถนน 226 ครับผม สุรินทร์ศรีสะเกษ ที่เห็นทางพุ่นก็คือ ทางไปสุรินทร์ครับผม นี่ครับส่วนทางนี้ไปทางศรีสะเกษครับ โอ้ ภาพคือสว่างครับแท้ โอเค ครับผม เป็นถัดจากสี่แยกครับผม เป็น จุดเบี่ยงสามเลนครับ ช่วงรถกลับตรงสี่แยก ครับผม เยื้องๆกันกับปั๊มปตท.สำโรงทาบครับ ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็น ร้านอาหารตามสั่งร้านลาบ สาเหตุที่ได้ย้ายมาอยู่หม่องนี้ก็คือ จุดเก่าครับผมที่เป็นใกล้ๆกับธกส.ครับผมตรงข้ามทางรถไฟ มีปัญหาก็คือ ช่วงนี้มีผลไม้ เป็นพวกทุเรียนพวกเงาะพวกหยัง พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาขายหลาย แล้ว เหตุให้เกิดปัญหาก็คือเพิ่นมาขาย ทับที่เฮา มาขายแทนที่เฮาครับผม เป็น พ่อค้าขายทุเรียนเนาะ เพิ่นมาขายแทนที่ ก็ได้เขาไปบอกไปคุยกับเพิ่นนั่นแหละว่าตรงนี้ผมมาขายประจำอยู่ครับผม มาขายอยู่ 2-3 เดือนแล้ว แล้วเพิ่นก็อ้างว่าเพิ่นได้ไปคุยกับทางรถไฟแล้วว่าผู้ใดมาก่อนก็ ให้ขายเลย จริงๆแล้วมันก็ถูกกันละว่าผู้ใดมาก่อนก็ถือเลยแต่ว่าโดยมารยาทของพ่อค้าแม่ค้าเนาะ ก็พอสิฮู้กันอยู่ว่า ถ้าแม่นว่ามี จุดหนึ่งจุดใดอ่ะถ้าแม่นว่ามีคนขายอยู่แล้วเพิ่นก็สิบ่ ไปขายทับที่กัน ก็ให้เกียรติกันก็นั่นกัน ก็เห็นใจกันพ่อค้าแม่ค้าแต่ว่า เจ้านี่ จากที่ว่าฟังจากพ่อค้าแม่ค้านำกันเนาะเพิ่นก็ว่า สิมึนๆจักหน่อยอยู่ <laughs> บ่แม่นจักหน่อยล่ะมึนเติบพุ่นล่ะ ในความ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นว่าเนาะ ว่า สิบ่ค่อยสนใจหยังอยากขายไสก็ขาย ซึ่งเรื่องมารยาทจังซี่มันก็บ่แม่น เป็น เรื่องที่ต้อง เป็นกฎเป็นหยังเนาะมันก็เป็นเรื่องความเห็นใจของซึ่งกันและกัน เฮาก็บ่อยากมีปัญหา จริงๆแล้วเพิ่นก็มาเช้าถามว่าเฮามาเช้านำเพิ่นได้บ่ก็มาบ่ได้ครับผม ส่วนเฮาสิ คั้นน้ำอ้อยใส่ขวดเตรียมไว้เพื่อสิออกมาขายกับ8 โมง 9 โมงแล้ว เพิ่นก็มาตั้งแต่พุ่นนะ ก่อน6 โมง ก็บ่เป็นหยัง ก็เลยเป็นสาเหตุให้ต้องออกมาขายอยู่ถนนใหญ่ครับผม เป็นถนนใหญ่ ช่วงแรกๆกะ ลูกค้าประจำที่เคยมี กะบ่ทันได้ฮู้ครับผม หลังจากผ่านไปได้ 2-3 มื้อเพิ่นก็นำหา ลูกค้าประจำเพิ่นก็น่าฮักให้ เพิ่นก็นำถามหาว่าน้ำอ้อย รถขายน้ำอ้อยไปจอดอยู่ไส เพิ่นก็นำมาครับผม รู้สึกดีใจอยู่ นี่ล่ะเป็นสาเหตุก็เลยสิมาอัปเดต พื้นที่ ขายน้ำอ้อยจุดใหม่ ก็บ่เชิงจุดใหม่ครับผม แรกๆก็ได้มาจอดขายอยู่นะครับผมอยู่ตรงป้าย เขียวๆนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นที่อับตาครับ แต่ว่าหม่องนี้มันก็เห็นได้ชัดอยู่ ก็พอได้ครับผม ช่วงนี้ครับผม ก็ ขายได้มื้อละ 60-70 โลอยู่ครับผม 60-70 โลนี่ก็ 3 โมง 4 โมง อ้อยก็หมดครับ ช่วงก่อนสงกรานต์ ช่วงก่อนสงกรานต์ก่อนที่สิเป็น ประกาศหยังอ่ะชุกหยังของโควิดน่ะ ขายได้มื้อละ100 โลอยู่ครับ แล้วช่วงนี้ก็ลดลงมายอดขายก็ลดลงมา ก็ถือว่าพออยู่ได้อยู่ ครับ การจัดร้านก็ แบบเก่าครับสไตล์เก่า สิเปลี่ยนแปลงเฉพาะแค่ จุดจอดขายครับผม ลูกค้าก็ซื้อเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวนี้ข้อเสียอย่างเดียวคือโอ้โหแดดฮ้อนอย่างคักครับ <laughs> ขนาดอยู่ในฮ่ม ก็สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมา ถนนเส้นนี้นะครับผม สาย226สุรินทร์ศรีสะเกษ อยู่ในเขต สำโรงทาบครับผมเยื้องปั๊มบ่อท่อสำโรงทาบก่อนถึงสี่แยก ก็อยากซอยอุดหนุน อ้ายเซียงวิทย์น้ำอ้อยคั้นสดครับ ก็เชิญแวะ มาชิม ความหวานหอมอร่อยชื่นใจ ช่วงนี้อากาศร้อนๆ กินน้ำอ้อยเข้าไปแล้วรู้สึก กระปรี้กระเปร่าดีครับ รับรองน้ำอ้อยอ้ายเซียงวิทย์ บ่มีจืดบ่มีเปรี้ยวครับผมเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่เปรี้ยวนิดนึงเป็นธรรมชาติของอ้อยแต่ว่าเรื่องจืดนี่บ่มีครับผม ติแต่ลูกค้าว่า มันหวานโพด <laughs> ครับผมกะ เชิญเนาะครับ แฟนๆที่ติดตาม YouTube กะถ้าแม่นมีโอกาสได้ผ่านมาเส้นนี้กะ แวะมาอุดหนุนกันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้กะ แค่มาอัปเดตพื้นที่ขายน้ำอ้อยแห่งใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ